Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
โอ เคผมก็ สวัสดีคุณผู้ชม ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็บอกว่า จะมาสอนนะครับ ปรับนะครับภาพแบบสวยๆเลยนะครับนี่ครับ สวยๆลื่นๆนะครับ ในมือถือนะ โอเคครับไม่ต้องมาสนใจนะ แบบมือถือไม่แรงก็เล่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับ ทำไมภาพแบบ ถึงสวยถึง ถึงแบบ เนี่ยดูท้องฟ้าดิ อย่างสวยอ่ะเนี่ยมีเงาด้วยเนี่ย ดูเอฟเฟกต์นะ โอ้โห โคตรเท่ เอา ไอ้เหี้ยนี่ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวผมจะไป สอนแล้วกันนะครับว่า ปรับยังไงนะครับให้มันลื่นๆแบบ ภาพแบบสวยๆนะครับ โอเคกลับไว้เจอกัน เอ้ยไม่ใช่ โอเคครับไปดูกันเลยโอเคนะทุกคนพอเข้ามาหน้านี้นะครับให้ทุกคนนะครับ กดไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ก็บางรุ่นนะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคถ้าทุกคนเจอแล้วทุกคนก็มากดที่หมายเลขบิวนะครับกดไปเจ็ดครั้งนะครับ แล้วมันจะได้เป็นแบบผู้ พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับจากนั้น เราได้ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ก็บางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับโอเคต่อไปเราก็ไปที่สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ อุ้ยพูดผิด สำหรับนักพัฒนาอุ้ยพูดผิดอีกแล้ว สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับโอเค นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับกดเข้าไปนะครับ โอเคครับจากนั้นให้ทุกคนนะครับ เลื่อนลงมานะครับ มันจะมีคำว่าความกว้างที่เล็กสุดก็ ทุกคนนะไปหาดูนะ ไปหาดูแบบ ยังไงอะ ไปหาดู โทรศัพท์ตัวเองนะว่า ไหวนะครับ ไหวเท่าไหร่นะ ของผมนี่ประมาณ ห้าร้อยนะครับห้าร้อยห้าเก้า ห้าร้อยหกสิบนะครับ ประมาณนี้ครับ ให้ทุกคนนะครับปรับเลยนะ ปรับตามผมเลยนะครับ ไม่ต้องตามก็ได้นะ แบบถ้าเครื่อง คนไม่ไหวจริงๆก็ ไม่รู้นะครับ ต่อไปนะ มาเปิดนะครับ บังคับ ใช้ จี พี ยู โอ้ย ชอบพูดผิดตลอดเลย นะครับ มาเปิดบังคับ ใช้ จี พี ยู นะครับ แบบสำหรับวาดภาพ สอง ดี ครับ เปิด เปิดมาครับ ต่อไปนะครับ มาเปิดบังคับใช้ สี่ เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม เอส เอ เอ นะครับ นี่ มาเปิดตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ต่อไปก็มาเปิดนะครับ ขีดจำกัดกระบวนการพื้นหลังครับ นี่ ทีแรกมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ต่อไปมาเปิดนี่มากสุด มากที่สุด สี่กระบวนการครับ กดไป โอเคนะครับ แค่นี้ ก็เป็นอันเสร็จ ที่เรียบร้อย ส่วนใครอยากได้หน้าจอแบบเดิมก็ ไปปรับความความกว้างเล็กสุดของหน้าจอให้มันเป็น สามร้อยหกสิบ นะครับ มันก็จะได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ต่อไปก็ไปปรับ ใน อะไรนะ ในแอปนะครับ ในแอป Roblox นะครับ โอเคครับ ไปเจอกันนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ทุกคน ถ้าเราเข้าเกมมานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนจะว่าแบบไหนนะครับ นี่นะครับ มันจะไม่สามารถ ตั้งได้นะครับ แบบ ตั้งแบบเหมือนคนอื่นเขาอะมันจะนอนเอานะ มันจะเป็นแนวนอนนะ นะครับต่อไปทุกคนกดมาที่นะครับ จุดสามจุดนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะ นั่นแหละครับ โอเค ต่อไปกดมาที่ setting นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค กดเข้าไปนะ ต่อไปกดมาที่ นานว่าอะไรไม่รู้นะครับ ก็อ่านผิดนะครับ นี่ครับ อันที่สามนะครับ เนี่ย อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค นี่มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ทีแรกมันจะเป็นแบบ แบบนี้ ทีแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้อยู่ เป็นแบบนี้นะครับ ทีแรกเราเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็ ให้ทุกคนนะครับ อันแรกนะครับ ปรับเป็น off นะครับ นี่เราจะได้ no one no one no one นะครับ ข้างล่างสามอันเลยไม่ต้องยุ่งครับ ต่อมานะครับคำว่า friend นะครับ นี่เอาง่ายๆนะครับ ปรับเป็น no one นะครับ ปรับ no one ให้หมดเลย แต่ว่ามันจะไม่สามารถ พิมพ์ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็มาปรับแบบเดียวนะครับ ตัวแอปในเกมนะครับ ต่อไปก็ ไปปรับที่ ใน map เอ้ยไม่ใช่ใน map Blox Fruits กันเลยนะครับ โอเคครับ ไปเจอกันในเกมเลย นี่นะครับทุกคนนะ โอ้โห โคตรสวยอ่ะบอกเลย นี่ดูท้องฟ้าดิ สวยมากเลยนะครับ นี่เลื่อนๆไปเลยนะ อืม สุดจริงครับสุดจริง สวยๆเลื่อนๆไปเลยนะ สุดยอดนะ โอเคนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็สอนเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นะครับ ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าอยากให้แบบ ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ โอเคครับ ก็ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ คนที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับ
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.